สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง MIB หน่วยจราชนพิทักษ์จักรวาล หรือชื่อเต็มๆก็คือ Men in Black นะครับ โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะ เรียกได้ว่าเกิดมาพร้อมผมเลยทีเดียว เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะคุ้นกับหนังเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นหนังเอเลี่ยนที่ขึ้นหิ้งอยู่ในตำนานเลยนะ สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเริ่มมาที่ด่านของเจ้าหน้าที่ ที่พวกเขากำลังดักจับคนลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย ในระหว่างที่ทั้งหมดกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ จู่ๆก็มีชายใส่สูทดำสองคนโผล่มา โดยทั้งสองมีชื่อเรียกว่าเคและดีนะครับ พวกเขาก็อ้างว่ามาจากหน่วยงานที่หก จากนั้นทั้งสองก็แทรกแซงการทำงาน ซึ่งปรากฏว่าไมกี้เป็นมนุษย์ต่างดาวที่ปลอมตัวมา ดีกับเคก็คุยกับไมกี้นะครับ แต่มันก็บอกว่ามันต้องการลี้ภัยทางการเมือง และในระหว่างที่กำลังเจรจากันอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งที่แอบมาก็เห็นไมกี้เข้าทำให้มันโมโหจนคลั่ง แล้วมันก็วิ่งตรงไปหาเขา เคที่เห็นแบบนั้นเลยจำใจจะต้องกำจัดไมกี้ทิ้ง และเขาก็ยิงมันนัดเดียวกระจุย ไมกี้ไปหวัน พอคนทั่วไปได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของต่างดาว หน่วยของเคจึงต้องลบความจำของทุกคนทิ้งซะ และเขาก็บอกให้ทีมรีบเก็บซากไมกี้ เพื่อที่จะทำลายหลักฐานทั้งหมด ดีที่ควักปืนออกมาสกัดไมกี้ไม่ทัน ด้วยความที่ลุงแกอายุเยอะแล้ว เขาก็รู้สึกผิดและคิดจะเกษียณจากงานนี้ เคเลยจำใจต้องทำการลบความจำของดีไปอีกคน ภาพก็ตัดมาอีกด้านในเมือง เจมส์ตำรวจนิวยอร์กก็กำลังวิ่งไล่ล่าคนร้ายอยู่ เขาก็เกือบจับมันได้แต่จู่ๆคนร้ายคนนั้นมันก็ไต่กำแพงขึ้นไปด้วยความเร็ว ซึ่งมันก็ทำให้เจมส์ถึงกับอึ้งเลยนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ลดละในการตามล่า จนสุดท้ายเขาก็ต้อนมันจนมุมที่ดาดฟ้า มันก็เอาแต่บอกว่ามีคนกำลังจะมาฆ่ามัน และโลกนี้ได้ถึงจุดจบแล้ว จากนั้นมันก็กระพริบตาแปลกๆ และทิ้งตัวลงจากตึกโดยที่เจมส์ทำได้แค่มองเท่านั้น ภาพก็ตัดมาอีกครั้งที่กระท่อมกลางหุบเขา จู่ๆก็มีวัตถุขนาดใหญ่พุ่งตกลงมาจากฟ้า และชนเข้าที่รถกระบะหน้าบ้าน เอ็ดการ์เจ้าของบ้านก็เดินออกมาดูความเสียหาย แต่เขาก็ถูกสิ่งมีชีวิตต่างดาวส่งไปหวั่นซะก่อน จากนั้นมันก็ขโมยผิวหนังของเขาไปใช้ เพื่อแฝงกายเป็นมนุษย์ มันก็เดินเข้าไปในบ้านนะครับ และสั่งให้เมียของเอ็ดการ์ชงน้ำกับน้ำตาลให้มันกิน ด้วยความที่ผิวหนังมันไม่เข้ารูป เมียของเอ็ดการ์จึงทักว่าไปทำอะไรมาทำไมหนังหน้ายานขนาดนั้น พอไอ้ต่างดาวมันได้ยินแบบนั้นมันก็ดึงหนังหน้าโชว์เลยนะครับ จนเมียของเอ็ดการ์ช็อกและหลับไปคาที่ เสร็จแล้วมันก็เดินออกไปเข็นยานอวกาศขึ้นมาจากหลุม ทางด้านของเจมส์เขาก็กำลังถูกสอบปากคำอย่างหนักกับเรื่องที่เขารายงานกับคนร้ายที่กระพริบตาสองชั้นแถมยังมีอาวุธที่สลายตัวได้ตำรวจคนอื่นที่ไม่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่เชื่อเขาสักคนเจมส์มันเลยแซะว่าก็ตำรวจคนอื่นเอาแต่ไว้พุงจะไปวิ่งตามทันได้ยังไง จากนั้นหมอลอเรนก็เดินเข้ามาเธอก็กระซิบบอกว่าเธอเชื่อเจมส์และขอให้เขาออกไปดูศพกับเธอแต่เจมส์ก็ยังไม่ทันเดินตามออกไปนะครับเคก็โผล่มาแล้วลบความทรงจำของลอเรนทิ้ง เสร็จแล้วเขาก็เข้ามาหาเจมส์ในห้องเคก็อธิบายว่าสิ่งที่เจมส์เห็นมันไม่ใช่การกระพริบตาแต่มันเป็นเหงือกที่เขาใช้หายใจ จากนั้นเขาก็เรียกให้เจมส์ตามออกไปข้างนอก ระหว่างที่อยู่บนรถเคก็บอกว่าเขาเป็นคนของรัฐบาลที่ควบคุมดูแลเอเลี่ยนต่างดาวที่อยู่ในโลกของเราจากนั้นเขาก็พาเจมส์มาที่ร้านรับซื้อของโจรแห่งหนึ่งเคก็บอกให้เจมส์เข้าไปตรวจด้านในนะครับเพื่อตามหาปืนที่เขาบอกว่ามันละลายไปเองได้จากนั้นเจมส์ก็เดินเข้าไปด้านในและถามหาปืนแปลกๆแต่เจ้าของร้านมันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และพอเคเดินตามเข้ามา เพียงแค่เห็นหน้าเคเจ้าของร้านมันก็มีท่าทีกังวลและลนลานและพอมันยิ่งปากแข็งไม่ยอมทำตามที่บอกเคก็ใช้ปืนของเขาเป่ามันไปหนึ่งนัดจนกระจุยด้วยความตกใจเจมส์ก็รีบเล็งปืนไปที่เคทันทีเลยนะครับแต่ในตอนนั้นเองเจ้าของร้านมันก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับหัวเอเลี่ยนที่งอกขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้วมันก็กดปุ่มที่เคาน์เตอร์และอาวุธต่างดาวที่มันซ่อนเอาไว้ก็ปรากฏออกมาทั้งหมดเจมส์ก็เจอปืนเหมือนที่เขาเจอกับคนร้ายเป๊ะๆจากนั้นเคก็ทำการยึดอาวุธทั้งหมดและเขาก็สั่งให้เจ้าของร้านรีบออกจากโลกนี้ซะก่อนที่เขาจะยิงใส่ส่วนที่มันงอกออกมาใหม่ไม่ได้ และพอออกมาจากร้านเคก็ทำการลบความทรงจำของเจมส์ทำให้เขาลืมเรื่องวันนี้ไปทั้งหมดเสร็จแล้วทั้งสองก็ไปกินข้าวด้วยกันซึ่งเจมส์ก็ยังงงอยู่เลยนะครับว่าเขามากินข้าวกับใครกันแน่เคจึงทิ้งนามบัตรเอาไว้ให้เขา วันต่อมาเอเลี่ยนในร่างเอ็ดการ์มันก็ได้ฆ่าคนที่มากำจัดแมลงสาบในโรงนาให้ เสร็จแล้วมันก็เข็นยานอวกาศขึ้นไปบนรถพร้อมกับขับเข้าไปในเมือง ทางด้านเจมส์เขาก็ได้มาตามนัดที่อยู่บนนามบัตรซึ่งมันก็คือตึกของ เอ็ม ไอ บี เป็นตึกที่ดูทันสมัยแต่พอเข้าไปในลิฟต์เจมส์ก็พบว่ามันมีห้องที่มีชายหลายคนนั่งเรียงกันอยู่เขาก็ถูกเรียกให้ไปนั่งบนเก้าอี้ตัวสุดท้ายจากนั้นเซตก็แนะนำว่าทุกคนที่เข้ามาที่นี่คือยอดฝีมือโดยพวกเขาจะถูกคัดเลือกให้เหลือเพียงคนเดียวจากการทดสอบต่างๆเจมส์ก็ยังคงงงอยู่นะครับว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่แต่การทดสอบมันก็เริ่มขึ้นซะแล้วทุกคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้รูปไข่มันก็ทำให้ยากต่อการทำข้อสอบเจมส์เลยลุกขึ้นไปลากโต๊ะมาทำข้อสอบแบบชิวๆซึ่งคนอื่นมันก็นั่งอื่นไปเลยนะครับต่อมาก็เป็นการทดสอบยิงปืนพวกเขาจะได้รับปืนคนละกระบอกเพื่อยิงภาพเอเลี่ยนที่ปรากฏขึ้นตรงหน้า คนอื่นก็รัวยิงไปที่เอเลี่ยนไม่หยุดเลยนะครับส่วนเจมส์ก็เลือกยิงไปที่เด็กหญิงคนเดียวในฝูงเอเลี่ยนพอเซตถามว่าทำไมถึงยิงเด็กหญิง เขาก็ตอบว่าเอเลี่ยนตัวที่เกาะสายไฟอยู่มันแค่กำลังออกกำลังกายส่วนอีกตัวที่ดูเหมือนกำลังคำรามอยู่แต่ในมือมันมีทิชชู่เขาคิดว่ามันเพียงแค่กำลังจามเท่านั้นพวกมันดูไม่เป็นอันตรายอะไรเลยแต่เด็กหญิงที่ถือตำราฟิสิกส์อยู่ท่ามกลางเอเลี่ยน นั่นสิเรื่องแปลกแน่นอนว่าเธอต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วคำตอบของเจมส์ก็เล่นเอาเซตอึ้งไปเลยนะครับ จากนั้นเซตก็ไปคุยกับเค เขาคิดว่าเจมส์ยังไงก็ต้องมีปัญหากับผู้บังคับบัญชา แต่เคกลับมองเห็นฝีมือของเขา การทดสอบสุดท้ายก็คือการตรวจสายตา ทุกคนก็เดินตามเซตออกไปนะครับยกเว้นเจมส์เคก็มาดักรอเขาอยู่ที่หน้าห้อง ซึ่งทั้งหมดที่เดินไปตรวจสายตา นั่นมันคือการลบความทรงจำนะครับ แปลว่าพวกเขาทั้งหมดตกรอบ มีเพียงเจมส์เท่านั้นที่เข้ารอบเพียงคนเดียว เคก็บอกว่าองค์กรนี้ถูกรัฐบาลก่อตั้งมาในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ สำหรับทำภารกิจติดต่อกับพวกนอกโลก จนในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง มันก็ได้มีการติดต่อกับต่างดาวที่เดินทางมายังโลกเป็นครั้งแรก พวกต่างดาวลี้ภัยจากกาแล็กซี่มาที่นี่ และขอให้โลกช่วยต้อนรับพวกเขา องค์กรจึงตอบตกลง และเริ่มปกปิดข้อมูลต่างๆ พวกต่างดาวก็เข้ามาอาศัยในโลกเพิ่มขึ้นทุกปี พวกมันจะพรางตัวอยู่ร่วมกับมนุษย์ พอได้ยินเรื่องที่เคเล่า เจมส์ก็ยังคงไม่เชื่อนะครับว่าต่างดาวมีจริง เคเลยบอกว่าเขาขอแวะกินกาแฟก่อน จากนั้นเขาก็เปิดประตูเข้าไปในห้อง ซึ่งมันก็มีเอเลี่ยนตัวเล็กๆคอยเทกาแฟให้ ในตอนนั้นเจมส์ก็ได้เห็นนะครับว่าพวกเอเลี่ยนมีตัวตนจริงๆ หลังจากนั้นทั้งสองเลยออกมานั่งคุยกันข้างนอก เคก็อธิบายเพิ่มว่า มีการจำกัดจำนวนเอเลี่ยน พวกเขาจะรับไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ตัวที่อาศัยอยู่บนโลก ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในแมนฮัตตัน และพวกนั้นก็เรียบร้อยดี มีงานทำหาเลี้ยงตัวเอง แต่ก็ยังคงปกปิดเรื่องพวกนี้เอาไว้ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะรับได้ ส่วนการเข้ามาร่วมทีม เอ็ม ไอ บี เจมส์จะต้องตัดขาดกับโลก เขาจะไม่มีตัวตนในโลกอีกต่อไป เคจึงให้เวลาเจมส์ไปคิดดูก่อน และเขาจะมารับคำตอบอีกทีในวันพรุ่งนี้ หลังจากที่คิดมาดีแล้ว วันรุ่งขึ้นเจมส์ก็ตอบตกลงเข้าร่วมกับเคนะครับ เขาจึงถูกพามาดูการทำงานขององค์กร รวมถึงห้องเก็บอาวุธที่มีแต่อาวุธแปลกประหลาดและล้ำหน้าสุดๆ โดยทั้งหมดถูกยึดมาจากต่างดาวนะครับ บางอย่างก็สร้างความเสียหายมหาศาลมาแล้ว จากนั้นก็พาเจมส์ไปเจอกับคู่แฝดปลากระป๋อง พี่น้องเอเลี่ยนที่คอยสังเกตการเอเลี่ยนทุกตัวบนโลก จากแผนที่ติดตามตำแหน่ง ซึ่งมันก็ทำให้เจมส์ได้รู้นะครับ ว่าครูสมัยประถมของเขาก็เป็นเอเลี่ยนด้วย จากนั้นเซตก็ไล่ให้เจมส์ไปเปลี่ยนชุด ซึ่งเป็นชุดสูทเพียงชุดเดียวที่เขาจะได้ใส่นับจากนี้ และตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ข้อมูลในฐานะเจมส์ทั้งกายภาพและรายละเอียดทะเบียนราษฎร์ทั้งหมดจะถูกลบทิ้งจากสารระบบของโลก จากนี้เจมส์จะถูกเรียกว่าเจเท่านั้น เซตก็มอบหมายทั้งสองไปจัดการกับเอเลี่ยนที่ออกนอกพื้นที่ พวกเขาจึงขับรถออกไปทันที ในขณะเดียวกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมือง เอเลี่ยนสองตัวในร่างมนุษย์ก็นัดเจอกัน ตัวหนึ่งก็เป็นราชวงศ์นะครับ ส่วนอีกตัวก็เตือนว่าเอเลี่ยนสายพันธุ์แมลงสาบที่อันตรายมากกำลังมาที่นี่ ซึ่งมันก็คือตัวที่อยู่ในร่างของเอ็ดการ์ พวกเขาจะต้องรีบหนีโดยด่วน แต่นั่นมันก็ไม่ทันการแล้ว เพราะไอ้แมลงมันมาเสิร์ฟอาหารให้พวกเขาถึงที่ จากนั้นมันก็ทำการส่งทั้งสองไปหวันโดยเร็วคาโต๊ะ ก่อนจะออกไปมันก็ได้หยิบกล่องกาแล็กซี่บนโต๊ะออกไปด้วย ทั้งฝั่งเคกับเจ พวกเขาก็ได้ตามเอเลี่ยนที่ออกนอกพื้นที่มาทัน มันก็บอกว่าพวกที่เข้ามาอาศัยใหม่ทำให้มันไม่อยากอยู่ที่โลกนี้แล้ว และตอนนี้เมียของมันก็กำลังท้องแก่ใกล้คลอด พวกมันต้องการไปตามนัดของยานลำหนึ่ง แต่ในตอนนั้นเองลูกของมันก็กำลังคลอดออกมา ซึ่งเจก็พยายามช่วยทำคลอดอยู่นะครับ แต่สุดท้ายเขาก็สามารถทำคลอดเอเลี่ยนได้สำเร็จ เคก็รู้สึกว่ามันต้องมีเรื่องไม่ชอบมาพากลแน่ เพราะพวกเอเลี่ยนไม่เคยอยากหนีจากโลกมากขนาดนี้มาก่อน จากนั้นเคก็ไปเจอข่าวว่ามีเอเลี่ยนขโมยผิวหนังของชาวนาไปใช้ ทั้งคู่จึงรีบไปที่เกิดเหตุทันที พวกเขาก็เจอกับเมียของเอ็ดการ์ ทั้งสองก็โกหกว่าเป็น เอฟ บี ไอ มาขอข้อมูล เธอเลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกเขาฟัง เธอบอกว่าตำรวจที่มาสืบสวนไม่มีใครเชื่อคำพูดเธอเลย และพอเธอเล่าทุกอย่างจบ เคก็ทำการลบความทรงจำเธอทิ้ง และพอเขารู้ว่าเอเลี่ยนได้เข้ามาชอบกินน้ำตาล เคก็รู้ทันทีเลยว่ามันคือแมลง ซึ่งแมลงพวกนี้มันจะกัดกินและแพร่เชื้อโรค ทำลายสปีชีส์อื่นๆ มันแปลว่าตอนนี้พวกเขากำลังเจองานหนักเข้าให้แล้ว ภาพก็ตัดมาที่ห้องเก็บศพ ศพของเอเลี่ยนทั้งสองตัวที่ตายในร้านอาหาร พวกมันก็ถูกส่งมาที่นี่ ซึ่งลอเรนก็เป็นคนดูแลอยู่ โดยที่มีแมวติดศพมาด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าของแมวก็คือเอเลี่ยนตัวที่เป็นราชวงศ์นะ ในขณะที่เธอกำลังผ่าชันสูตรอยู่ เคกับเจก็เข้ามาพอดี รอบนี้พวกเขาก็หลอกเธอว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มาจากสาธารณสุข ลอเรนเลยบอกถึงความผิดปกติของศพทั้งสอง เธอบอกว่าศพหนึ่งมีลักษณะกะโหลกที่แปลกมาก ส่วนอีกศพมีช่องท้องที่แปลกประหลาดเช่นกัน เหมือนว่าเป็นร่างที่ถูกใช้เป็นยานพาหนะของตัวอะไรบางอย่าง พวกเขาก็เห็นว่าที่ใบหูมันดูแปลกๆ และพอเจใช้มือจับ กะโหลกของมันก็เปิดออกมาด้วยกลไกบางอย่าง เผยให้เห็นเอเลี่ยนตัวเล็กที่อ่อนแรงอยู่ในนั้น มันก็สั่งเสียกับเจนะครับว่ากาแล็กซี่อยู่ที่โอไลออนเบล มันจะป้องกันสงครามได้ พอพูดจบเอเลี่ยนตัวนั้นก็ไปหวัน เคที่เห็นว่าเอเลี่ยนที่ตายคือลูเซนเบิร์ก สมาชิกชั้นสูงของราชวงศ์อาคิเลียน เขาก็เป็นกังวลอย่างมากนะครับ เพราะหากพวกนั้นรู้ว่าโรเซนเบิร์กตายแล้ว พวกมันจะต้องไม่พอใจอย่างมากแน่ๆ จากนั้นเคก็ลบความทรงจำของลอเรนอีกครั้ง และพวกเขาก็รีบปลีกตัวออกมา ทั้งคู่ก็กลับมาที่องค์กร เคที่กำลังกังวลอย่างหนัก เขาก็ได้ค้นหาตำแหน่งของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะเคยมีสัมพันธ์กับเขามาก่อนนะครับ ทางด้านของเซธก็อธิบายให้เจฟังว่า โอไลออนเป็นกลุ่มดาวที่สว่างที่สุดบนฟากฟ้า ในส่วนของโอไลออนเบล จุดนั้นคือดาวสามดวงที่อยู่ในระนาบเดียวกัน ซึ่งเซธไม่คิดว่ากาแล็กซี่จะอยู่ที่นั่น จากนั้นพวกเขาก็เห็นว่าตอนนี้มีพวกเอเลี่ยนกำลังหนีออกจากโลกเพิ่มมากขึ้น พอตรวจสอบดูก็พบว่ายานรบของอาคิเลียนกำลังมุ่งหน้ามายังโลก เซธเลยบอกให้เครีบออกไปติดตามดู และติดอาวุธให้เจด้วย ซึ่งอาวุธที่เจได้ก็คือปืนจิ๋วอันกระติ๊ดเดียว มันก็ทำให้พี่แกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เลือกไม่ได้ ในเวลาเดียวกันไอ้แมลงก็รู้ว่ากล่องที่ตัวเองหยิบไปมันเป็นกาแล็กซี่ของปลอม มันจึงบุกมาที่ร้านเพชรของโรเซนเบิร์กเพื่อหาของจริง แต่มันก็เหลือบไปเห็นภาพแมวบนผนัง ซึ่งปลอกคอของมันก็มีรูปร่างประหลาด ในตอนนั้นเองรถกำจัดแมลงของมันก็ถูกยกออกไป เพราะพี่แกดันจอดไม่เป็นที่ ไอ้แมลงมันเลยแก้ปัญหาโดยการฆ่าคนลากรถทิ้งซะ ซึ่งมันก็ประจวบเหมาะพอดีกับเคและเจที่มาถึงร้านเพชรพอดี เจที่เห็นไอ้แมลง เขาก็ใช้ปืนจิ๋วยิงยัดมันแบบเต็มที่ ซึ่งอานุภาพของปืนมันก็มหาศาลเลยนะครับ จนดีดตัวของเขากระเด็นออกไป แต่ถึงอย่างนั้นไอ้แมลงก็ขับรถหนีไปได้ เจเลยยิงใส่มันอีกนัด ซึ่งมันก็ไปโดนรถกำจัดแมลงนะครับ และในรถก็มียานของไอ้แมลงอยู่ในนั้น แต่ตัวของมันสามารถหนีไปได้ เคก็มาต่อว่าเจไปหนึ่งชุด เขาบอกว่าไม่ให้ใช้อาวุธพิเศษในที่สาธารณะ แต่มันก็ยังดีที่พวกเขาการันตีได้ว่าไอ้แมลงจะไม่สามารถหนีออกจากโลกตอนนี้ได้ เพราะยานของมันอยู่กับพวกเขา จากนั้นเจก็พาเคไปหาแฟรงค์เอเลี่ยนที่อยู่ในร่างหมาปัก เขาก็พยายามเค้นข้อมูลทั้งหมดจากมัน และเคก็ได้เรื่องว่าโรเซนเบิร์กเป็นผู้พิทักษ์กาแล็กซี่ ซึ่งเป็นขุมพลังอะตอมชั้นยอดจากจักรวาล ถ้าไอ้แมลงได้มันไป อาคิเลียนก็ถึงกาลอวสาน และตอนนี้กาแล็กซี่ก็อยู่บนโลกใบนี้แหละ ไม่ได้อยู่ที่โอไลออนเบล แถมมันยังมีขนาดเล็กมากๆ พอได้ข้อมูลทั้งหมด เคก็ปล่อยแฟรงค์เป็นอิสระ มันก็รีบวิ่งไปขึ้นยานเพื่อหนีออกจากโลกใบนี้ ในตอนนั้นเองเจก็มองขึ้นไปและเห็นแมวบนกำแพง ซึ่งแมวตัวนั้นมันก็ใส่ปลอกคอที่มีจี้ห้อยอยู่ จุดนี้มันก็ทำให้เจคิดอะไรออก ซึ่งแมวสีส้มของโรเซนเบิร์กมันก็ใส่ปลอกคอที่เขียนว่าโอไลออน แถมมันยังมีจี้ห้อยที่เป็นเพชรกาแล็กซี่อยู่ในนั้น และตอนนี้มันก็อยู่กับลอเรนพอดี เธอก็ได้มองเข้าไปในจี้นะครับ และเห็นว่ามันมีกาแล็กซี่อยู่ในนั้นด้วย ในขณะเดียวกันไอ้แมลงก็เข้ามาที่ห้องเก็บศพเพื่อที่จะขอดูศพที่ถูกส่งมาวันนี้ แต่เจ้าหน้าที่ต้อนรับก็บอกว่าเขาต้องมีบัตรประชาชนมาด้วย แถมพี่แกยังตบแมลงโชว์ด้วยนะครับ มันเลยทำให้ไอ้แมลงมันปล่อยแมลงสาบออกมาเป็นจำนวนมาก จากนั้นมันก็บุกเข้าไปหาลอเรนจนได้ พอเคกับเจมาถึง เจก็ขอขึ้นไปเอาแมวด้วยตัวเอง เพราะเขาไม่อยากให้ลอเรนถูกลบความทรงจำอีก เจก็ขึ้นไปด้านบนแต่ก็ไม่เจอกับเจ้าหน้าที่ต้อนรับ เขาจึงเดินเข้าไปหาลอเรนในห้องเก็บศพ แต่เธอก็บอกว่าไม่รู้ว่าแมวหายไปไหนแล้ว แถมยังพูดแปลกๆอีกว่าพาฉันไปแทนก็ได้นะ ลอเรนก็พยายามส่งสัญญาณนะครับ เพื่อบอกให้เจรู้ว่าแมลงจับขาเธออยู่ แต่เอเจมันก็ไม่รู้ตัวสักที มันคิดว่าเธอกำลังอ่อยมันอยู่ตลอด ลอเรนที่รำคาญจนทนไม่ไหว เธอเลยบอกตรงๆไปว่าไอ้แมลงมันได้กาแล็กซี่ไปแล้ว จากนั้นมันก็เผยตัวออกมาและจับลอเรนเป็นตัวประกัน เคที่ตามเข้ามาสมทบก็ไม่ทันการนะครับ ไอ้แมลงมันอุ้มลอเรนกระโดดทะลุหน้าต่างหนีออกไปแล้ว แถมมันยังขโมยแท็กซี่ขับหนีออกไปด้วย พอมันได้กาแล็กซี่มาแล้วมันก็ทำการกลืนลงท้องทันที เจก็รีบวิ่งตามออกมาแต่ก็ไม่ทัน เคจึงขับรถมารับเจกลับไปที่องค์กรอีกครั้ง เซตก็บอกกับทั้งสองนะครับว่าอาเคเลียนส่งข้อความมาแล้ว พวกมันบอกว่าให้ส่งกาแล็กซี่คืนซะ แต่ตอนนี้ไอ้แมลงชิงมันไปได้ และทันใดนั้นยานอาเคเลียนก็ยิงรังสีโปรตอนใส่โลก เพื่อเป็นการเตือน พร้อมกับให้เวลาหนึ่งสัปดาห์กาแล็กซี่ หรือหนึ่งชั่วโมงบนโลกเท่านั้น ไม่อย่างนั้นโลกจะถูกทำลายไปพร้อมกับกาแล็กซี่ เมื่อยานของไอ้แมลงถูกยึดเอาไว้ เจจึงคิดว่ายานบินที่อยู่บนหอสังเกตการณ์ที่พวกเขาสร้างเอาไว้เพื่ออำพรางสายตาชาวโลก นั่นคือทางหนีเดียวของไอ้แมลง ทั้งสองจึงตัดสินใจขับรถไปที่นั่น เคก็สั่งให้เจกดปุ่มสีแดงบนรถนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้รถเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นรถไอพ่น ลุงแกก็ขับรถไต่เพดานอุโมงค์ไปแบบชิวๆ ทางด้านไอ้แมลงมันก็อุ้มลอเรนปีนขึ้นไปบนหอสังเกตการณ์ ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็เหลือเวลาเพียง แปด นาทีในการกู้โลก ลอเรนก็ถูกทิ้งไว้บนต้นไม้ ส่วนไอ้แมลงมันก็ขึ้นยานบินและขับออกไปได้ โชคดีนะครับที่เคกับเจมาถึง ทั้งสองก็ยิงคลื่นโซนิกใส่ยานพร้อมกัน ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาสามารถสกัดไอ้แมลงไว้ได้ พอยานตกไอ้แมลงมันก็เดินออกมาพร้อมกับถอดผิวหนังของเอ็ดการ์ออก เผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของมัน ซึ่งพี่แกก็ดูสยองไม่น้อยเลยนะครับ จากนั้นมันก็แย่งปืนของทั้งสองและแดกเข้าไปหน้าตาเฉย เคก็บอกเดี๋ยวกูตามไปเอาปืนคืนเอง จากนั้นลุงแกก็โดนไอ้แมลงแดกเข้าไปในท้อง เจที่เหลือตัวคนเดียวก็พยายามสู้กับไอ้แมลงนะครับ แต่แน่นอนว่าสู้ไม่ได้ เขาก็โดนมันเหวี่ยงกระเด็นอยู่หลายครั้ง จากนั้นไอ้แมลงก็พยายามปีนขึ้นไปบนยานอีกลำ เจที่ตามไปไม่ทันแล้ว เขาเลยใช้วิธีเหยียบแมลงสาบตัวเล็กๆบนถังขยะ ซึ่งมันก็เรียกร้องความสนใจของไอ้แมลงได้สำเร็จ มันก็โดดกลับลงมาด้วยความโมโห เจที่เห็นแบบนั้นก็ยิ่งพูดยั่วโมโหมาเรื่อยๆ และเขาก็สามารถถ่วงเวลาให้เคหาปืนในท้องจนเจอ จากนั้นเขาก็เป่าไอ้แมลงจากด้านใน ตัวกระจุยขาดครึ่ง ทั้งสองที่ได้กาแล็กซี่คืนมาแล้วก็คิดว่าเรื่องทั้งหมดมันจบ แต่ทว่าท่อนบนของไอ้แมลงมันยังไม่ตาย แล้วมันก็คลานย่องมาที่ด้านหลังของทั้งสอง แต่โชคดีนะครับที่ลอเรนใช้ปืนอีกกระบอก เป่ามันจนไปหวั่นในที่สุด หลังจากส่งกาแล็กซี่คืนแล้ว เคก็บอกกับเจว่าตอนนี้เขาพร้อมจะเกษียณ อีกอย่างเขาได้ฝึกเจให้พร้อมทำงานแทนเขาเรียบร้อย และเคก็มอบเครื่องลบความทรงจำให้กับเจ ทั้งสองก็ล่ำลากันเป็นครั้งสุดท้าย และเจก็ทำการลบความทรงจำให้เขา โดยเขาสร้างความทรงจำใหม่ให้เคว่า เคเพิ่งฟื้นมาจากอาการโคม่า สามสิบห้า ปี ทำให้เขาได้กลับไปหาคนรักของเขาที่ถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังมานานแสนนาน ส่วนลอเรนก็กลายมาเป็นคู่หูคนใหม่ของเจในนามว่าแอล ในฉากสุดท้ายของหนังก็จะเผยให้เห็นว่า กาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่โลกโคจรอยู่ มันเป็นเพียงลูกกลมๆเล็กๆที่เป็นของเล่นของมนุษย์ต่างดาวตัวหนึ่งเท่านั้น และ เอ็ม ไอ บี หน่วยจารชนพิทักษ์จักรวาล ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Men in Black อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปเลยนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนจะต้องรู้จักหนังเรื่องนี้แน่นอนนะ เพราะมันเป็นหนังเอเลี่ยนในตำนานเลยนะครับ บอกเลยว่าขนาดผมกลับมาดูในปี สองพันยี่สิบสี่ หนังเรื่องนี้ก็ยังคงสนุกเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ดูตอนเด็กๆ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเหมือนผมกันไหม อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนการสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ